หลับตาหลับตาหลับ
เออ เออ
อ่ะไม่หลับอีก
เออกล้วยเก่งขึ้นแล้วเว้ยกล้วยเก่งขึ้นแล้วเว้ย จากเดินไม่ได้เดินได้แล้วตอนนี้เธอแต่ยังกินน้ำไม่ได้
ยังเหลือกินน้ำอย่างเดียว
เออแล้วรดน้ำอย่างเดียวถือแก้วน้ำไปให้แม่ทัน ยกดื่มให้
ตรงเนี้ยช่วงเนี้ยมันแข็ง
จากเออจากจากแข็งนะตอนนี้ดีขึ้นเยอะเลยมือไม้เฮ้ยแต่น้ำลายยังยืดอยู่
เช็ดน้ำลายดี
<laughs> น้ำลายยังยืดอยู่
เช็ดน้ำลาย
เออเออเออมองหน้าไว้มองว่ามองหน้าพี่ตั้มไว้เดี๋ยวหายดีเมื่อไหร่เอาคืนเลยเว้ย
หลับตา มองกล้องหลับตามองไว้
เออเออเออไอ้ต้องให้มันยิ้มหวานนี่ยิ้มหวานนี่
ยิ้มหวานดิ
ยิ้มหวานนี่
ยิ้มหวานดิยิ้ม
เอ
เออ
อเยี่ยมเยี่ยมเออดีขึ้นแล้วเว้ยยิ้มแล้วยิ้มแล้ว
ยิ้มอีกยิ้มอีก
เออยิ้มยิ้มอีกรอบดิยิ้มอีกรอบดิยิ้มให้ป้าย่าดูดิลูก
ยิ้ม เอ
เออมีมุมยิ้มเลยไอ้คนข้างหลังนะ
อ
ไอ้คนข้างหลังก็เป็นหุ่นยนต์เลยเนี่ย เออไอ้คนข้างหลังก็เป็นหุ่นยนต์เลยเนี่ยยืนทื่อทั้งวันเลยเป็นรปภเลย เดี๋ยววันหลังคืนนี้เอาเฝ้าหน้าบ้านเลยนะ มีรปภคนหนึ่งมันไม่ยอมนั่งเลยมันยืนอย่างเดียว
รปภผมกลับไปแล้วคนหนึ่งอะ ยามผมอะ
เดินทั้งยืนทั้งวันไม่รู้จักเมื่อยไงมันนี้ อืม กล้วยเก่งแล้วเก่งมากเลย เดินเก่งแล้วตอนนี้วิ่งนะวิ่งให้ให้นี่เลยนะวิ่งหนีวิ่งหนี เอ่อพี่ตั้มนะ วิ่งได้จากพี่ตั้มนะรู้ป่ะกล้วย เออได้มีกิจกรรมไงลูกออกกำลังกายไงวิ่งให้รอบเลยให้รอบตึกเลย
วิ่งไปสูบบุหรี่อันนี้
<laughs> ได้ได้เว้ยจากแข็งทื่อไม่ได้นั่นพอขยับ ได้แล้วเดินได้แล้วจากไม่เดินเลยไม่อะไรเลย เก่งขึ้นเยอะเลย อยากมายืนเข้าแถวรอปัดหลังด้วยกล้วยเก่งมากๆเลยลูก เยี่ยมเยี่ยม พูดฟังรู้เรื่องแล้ว
มองกล้องนี่มึงมองอะไรกู
เออเออเอาดิเถียงเลยเถียงเลยกล้วย จัดการพี่ตั้มเลยเดี๋ยว เออจัดการพี่ตั้มเลยไปจัดการพี่ตั้มเลย <laughs> เออ เออเอา
มึงจะไปไหน
เออเออเออ เออไปเลย <laughs> บอกให้จัดการพี่ตั้มให้มันออกจากแถวจริงๆด้วย <laughs> ดีขึ้นแล้วเว้ย เป็นกำลังใจลูกได้หายได้กลับบ้านเนาะลูกเนาะ เออไหนนะส่วนคุณกาญจนาฉันละเนี่ย นะคุณกาญจนา เธอเนี่ยสะง้อสะแงนะเธอเนี่ยอ้อนสามีนะ ข้าวปลาก็ไม่รู้จักไปเอาเองอ้อนสามีกินอิ่มก็ไม่ไปล้างถาดให้แฟนล้างให้ทุกครั้งเลย มันเป็นยังไง ฮะ มันเป็นยังไง ฮะ รู้ เธอด่าด้วยสายตาเหรอคุณกาญจนาเธอด่าฉันด้วยสายตาเหรอ
ยิ้มสิ
ฮะ ไหนยิ้ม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 สวยๆดิ
ยิ้มหน่อย
ยิ้มหวานก่อนเร็ว
ยิ้มหวานหัวเราะ หัวเราะ
เออเออเร็วเร็วยิ้มหวานก่อน
หัวเราะ หัวเราะฮ่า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  หัวเราะ
เอา
หัวเราะเร็ว
ไอ้อานี่
หัวเราะหน่อย
ยิ้มให้หัวเราะก่อนเร็วเร็ว
หัวเราะ
ยิ้มหวานยิ้มหวาน
เร็วหัวเราะให้ฉันดูหน่อยสิ
<laughs> ยิ้มหน่อยมองกล้องมองกล้องมองกล้อง
เธอ มาด่าฉันสายตาไม่ได้นะ
มองกล้องหน่อยเร็ว อ้าว
ให้หัวเราะสิเธอมาหัวเราะฉันดูหน่อยสิ
อ้าว อ้าวไขไขลานไขลาน
เออ
คนนั้นไขลานสิ
เออเออเอออันนั้นนั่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 นจะไปไหนเธอจะไปไหน กาญจนาเธอจะไปไหน
คนนั้นไขลาน
หัวเราะสิ เอ๊ะหัวเราะให้ย่าดูก่อนเร็ว ไม่ให้งั้นไม่ให้กลับบ้านนะ
ยิ้มยิ้มดูดิ
เออเออคุณสมจิต
หัวเราะเวลาคนอื่นเขาโดน
คุณสมจิตคุณทำไงให้คุณกนา ยิ้มหัวเราะหน่อยเร็วสมจิตเร็ว เดี๋ยวนี้เออเออต้องฝีมือสมจิตเดี๋ยวเอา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 ทั้งคู่เลยทั้งอาร์มทั้งสมจิตเลยเอา
รัตนายิ้ม แอะแอะแอคท่าดูกล้องก่อน
เออเออเออแอคท่า
ยิ้มใส่กล้อง
เออเออเออ
ว่ายิ้มเงี้ย ไอ้ไงนะ
เออ
ยิ้มยิ้มยิ้ม
ยิ้มดิยิ้มดิ
เอาไว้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 
เออเออยิ้มดิ
ไว้ก้อนนี่
เออเออยิ้มดิ
ยิ้มยิ้มมึงอย่าให้มึงเดินมึงจับเดี๋ยวยิ้ม
เออ
ยิ้มใส่กล้องนี่โทรศัพท์อ่ะยิ้ม
เออ เออคุณคุณคุณจิตทำตัวอย่างให้ให้ให้คุณจนาดูหน่อยดิ
ยิ้มแขวยิ้มแขว ไม่ไม่รัตนาต้องต้องทำเองเพราะว่ารัตนาเขาบอกให้รัตนาทำไหมพี่
เออเออเออ
ยิ้มยิ้มยิ้ม
ยิ้มยิ้มยิ้ม
เดี๋ยวยิ้มยิ้มยิ้มว่าเป็นบอกไม่ได้หรอกปากกือเป็นกือ กือ
เออเอาเออเอา
ยิ้มเฉยๆอ่ะ act action
เออ action นะมี action action ด้วยเหรอ
พวงมาลัยเท่าไหร่ยี่สิบบาท
แหมยิ้มยี่สิบบาท
ไม่ยิ้มแล้วเวลาหัวเราะยิ้มแขวยิ้มแขว
กาญจนายังไม่พูด สักบาทเลยนี่ไอคนสอนบอก
ยิ้มใส่โทรศัพท์ดูเขาก็ตีดอกเขาจะ
ยิ้มยี่สิบบาท เออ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 เป็นไงเป็นไงเออ
ยิ้มไม่ใช่เสียงออกมาด้วย
เออ
ยิ้มไม่เฉยนี่ ซี่ไปนะตามเลยเขามา
เออ เออเออ
ยิ้มแขว
เออ
อ้าก่อนไม่ได้อ้าก่อนแล้วก็แป๊บซี่
เออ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 
แป๊บซี่
เออ เออ
เขาพูดไม่ได้เขามาแบบนี้แบบเป็นกือ
ฮะ ทำไมอ่ะ
เป็นกือไม่ใช่ปลาใบนะ มีมีแต่เสียงเหมือนมาลี
ไม่เขาพูดภาษาอีสานไงเจ้าก็พูดภาษาอีสานใส่ดิเออพูดภาษานี่
ถ้าเห็นไม่ มึงอย่าฟ้าไปยิกแล้วมึงเป็นบ้าเลือดหน้าป่ะ
พูดภาษาบ้านดิ เออ
ฟังนะคะฟังทุกคนปุ๊บนี่
เออ เออ
อ่ะพอเขาไม่อ้าปากก่อนเขาจะพูดไงปุ๊บ
เออเออเอออ่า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 
บอก
อ่าอ่า
ฟังสิที่จะพูดแล้ว
เออ อืม
รัตนาพูดเป็นไหม
เออ
กาญจนาหรือยัง
เออกาญจนา
การหรือกัน
เออ
ชื่ออะไร พูดพูดไม่ได้หรอกมันเป็นกือ
เออ อืม มันไม่คือ
ไม่บอกพูดไม่ไม่ไม่บอกเอง
เออ
สมจิต
เออ
จ้ะ
ถ้ามึงได้ผัวเขาเนี่ยมึงรวยทั้งทั้งชาติ
เอ้ยเขารอถูก
อาจารย์หมอ
เออมึงเชื่อกูดิ
เอ้ยเดี๋ยวไปยังเอาอย่างยังบอก
อืม อืม
พี่วันนี้มีแขกไหม
อืม
อ่ะไอ้คือว่าเขาจ่ายแบบ
เออ
มองนั่นมองนี่เออ
เออเออ
เจ้าไปเป็นถุงมือ
อืม
เขาพูดไม่ได้เขาเป็นใบ้
น่ะเหรอเขาเป็นใบ้เหรอ
อันนั้นอันนี้คือว่า เสียงเสียงที่ออกด้วยได้แค่นี้ก็คนถึงนี่
แต่อาม อธิบายให้คุณสมจิตฟังนี่เขาเป็นใบ้หรือเปล่า
จะไม่เหมือนเต็มนะ เขาติดอ่างหรือเปล่า
เอออ้าว
เขามันเป็นใบ้ต้องไขลานก่อนนี้
เออต้องไขลานก่อนไอ้คนบอกเขาต้องไขลาน
ลองมึงพูดกับแกดูสิเขาเชื่อกู
เออเออเออ เออเออ
อย่าเพิ่งไปหมายถึงเดินไม่ไม่ไม่มึงถอยที่กูเดี๋ยวพยายามให้เขาพูด
เอออ้าว เออ เออเออเออพยายามให้พูดเออเอาเอาเอา
สอบที่เจ็ด
เออเอา
ปานาพูดได้ไหมไม่ได้
กาญจนา
กาญจนาเสียงเสียงมีแต่ว่าไปเนื้อหาไม่ได้
เออเออเออเนื้อหาไม่ได้
เป็นชิ้นเป็นอันไม่ได้
เออเออ เอา
ใช่ไหม
เออ
สิบห้า
เออ
เองขอผัวเขาเลย
สาม คนไหน
ผัวเขารวยมากรวยมาก
มัน
เอออนันนา
เขาให้เขาให้ซื้อเสียงมาแล้วไม่วันนี้ไปพลาดนะ หรือไปยังข้างหลัง
ตามไปยันห้องเลยอ่ะ ตามไปยันห้องเลยอ่ะเมื่อวานเนี่ย
เขาไม่ฟังเขาพูดแม่งกันเลยกันเลยพูดอะไรเขาไม่ฟังเขาเขาไม่ต้องพูดนั่ง
เหรอ
เออ
สมจิต
ตามไปยันห้องเลย
ไปเยี่ยมไปกิน
มึงตามหาผัวก็ยันรีสอร์ทเลยเหรอ
มีการถามอยู่ห้องไหนอีก
คนแกคนนี้ต้องใช่ไหม
เออ
เขาซื้อมาพูดดัง
มึงขนาดนั้นเลย
เออ
เป็นเป็นยายอะป้า
เออ
คนนี้บอกคนนี้เมียไม่ใช่เหรอลุง
อืม
แนะนำนะมึงไปขอ
ลุงป้าคนสูง
ผัวแม่ชีไปแม่ชีเขาเขาละแล้วมึงไปขอผัวเขาเลยแต่ว่า
อาจารย์ส่งอ่ะ
เออ เออ
มึงก็ผัวเขายังอยู่มึงไปขอเขาเลยเขาละแล้ว
ยังไม่มาเขาจะชวน
เออ
คนไหนอะผัวตอนนี้
ก็เดี๋ยวเขามาไงไปขอไว้ก่อน
ไอ้เดี๋ยวให้กัญจนาพูดก่อน
เออ
อ่า
กัญจนา
เออเออเออเราพูดก่อน
ไปทำน้ำเสือเปล่าขึ้นให้หน่อยนะ
เออ เออ เออ
เขาไม่พูดไม่ได้พี่ว่าเขาเขาเป็นใบ้เขาเป็นเสือกอันนั้นอันนั้นคือว่า
เออทำทำไมอ่ะ
อันนั้นคือเป็นเสียงเสียง เดี๋ยว กัญจนาหันหน้ามองกล้องเฉยถ้าไม่พูดน่ะ
ตามตามไปกับนอนไปเลยมายัง
แค่มองกล้องเออ
เออ
จะเอาประจำ
ยังเหรอ
เออ
ไปรับมาดิ